อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆพยายามจดจำพิมพ์นะครับ เพื่อนๆพยายามจดจำพิมพ์ ลักษณะนี้เนี่ยนะครับ ฐานนะครับฐานคู่ฐานหลัก ฐานคู่นะครับพิมพ์ฐานคู่เนี่ย ฐานที่เป็นฐาน รองกับฐานหลักเนี่ยนะครับเขาจะมีขนาดเท่ากันนะครับนี่อย่างที่ผมเน้นย้ำไปเมื่อวานนะครับฐานรองฐานหลักเนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยนะครับขนาดของเส้นเนี่ย เส้นของฐานเนี่ยเขามีขนาด ใกล้เคียงกันเขามีขนาดเท่ากันนะครับ ฐานชั้นกลางก็เช่นกันนะครับตรงนี้เป็นฐานรองนะ หรือว่าฐานแซมนะครับฐานรองดีกว่าเรียกว่าฐานรองดีกว่าเดี๋ยวจะสับสนกัน นะครับฐานด้านล่างเป็นฐานหลักนะครับเห็นไหมเขามีขนาดเท่ากันนะครับ ฐานชั้นสุดท้ายก็เช่นกันนะครับเป็นคู่คู่นะครับ มีอยู่3คู่นะครับ หากเกิดว่าเส้นรองเนี่ยนะครับมีขนาดเส้นเล็กกว่าฐานหลักนะครับ เรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะเพื่อนๆนะครับเรียกว่าพิมพ์ฐานแซมนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแยกในเบื้องต้นนะครับว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับ เพื่อนๆพยายามจดจำพิมพ์นะครับพยายามจดจำพิมพ์รายละเอียดของพิมพ์ ให้ชัดเจนนะครับให้ชัดเจนนะครับ นะครับ นี่นะครับเส้นที่อยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับอันนี้เป็นพวกเส้น กรอบนะครับเส้นแม่พิมพ์นะครับ ไล่มานะ จุดแรกเลยนะครับจุดแรกเลยที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆได้สังเกตนั่นก็คือเส้น เกตนะครับ เส้นเกตนะครับ เกตของ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่เนี่ยนะครับเขาจะมีขนาดที่เล็กนะครับ เส้นเขาจะเล็กยาวขึ้นไปจรดซุ้มเลยนะครับ จรดซุ้มครอบแก้วเลยนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม ยาวขึ้นไป ยาวขึ้นไปเลยนะ เส้นเขาจะเล็กนิดเดียวนะครับเรามาลองลงกล้องดูนะครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับเส้นเกตนะครับ เส้นเกตของพิมพ์ฐานคู่เนี่ยเขาจะเรียวยาวนะครับแต่เส้นเล็กๆเรียวยาวนะเห็นไหมเนี่ย โอ้โหนะครับ ยาวขึ้นไปจรดซุ้มเลยนะเพื่อนๆ เส้นเกตเขาจะยาวเรียวขึ้นไปชนจรดซุ้มนะฮะ นี่นะฮะปลายเกตเห็นไหมครับเขาจะแหลมนะครับ เนี่ยปลายเกตเขาจะแหลมเรียวขึ้นไปนะครับไปจรดซุ้มเลย ชนจรดซุ้มเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นี่ตรงเศียรนะครับนี่รูปทรงของเศียร ที่สำคัญนะครับหูนะครับหูด้านซ้ายขององค์พระเนี่ย เขาจะมีเส้น เขาจะเชื่อมกับเศียรพระนะครับ เขาจะมีเส้นเชื่อมกับเศียรพระนะครับซ้ายเขาจะมีเป็นเส้นเล็กๆนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ แต่ส่วนหูด้านขวาเนี่ยนะครับจะมีขนาดที่ดูเป็นเส้นใหญ่ กว่าหูด้านซ้ายนะเห็นไหม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นเขาจะใหญ่กว่านะครับ อีกจุดหนึ่งเลยนะครับเคล็ดลับสำคัญเลยนะ เคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ เคล็ดลับสำคัญเลยนะดูนะดูนะเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมเพื่อนๆดูหน้าตรงเนี่ยเพื่อนจะไม่ค่อยไม่เห็นลำคอนะครับ พอถ้าเพื่อนเอียงอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเอียงอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะเห็นลำคอชัดเจนเลยนะครับ นี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย นะครับ ลำคอของพระ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับเห็นไหม นี่ตรงนี้นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ นะครับ ต่อไปนะครับ บริเวณ หน้าอกนะครับ เห็นไหมครับอกเขาจะ นูนขึ้นมานะครับนูนขึ้นมามีมิตินะครับ อกเขาจะนูนขึ้นมานะครับ อกเขาจะมีเส้นนะครับเส้นสองเส้นนะครับ ฐานคู่เนี่ยนะครับเขาจะมี ลำตัวนะครับ ลงมาเป็นสองเส้นขนานกันนะครับเห็นไหมนี่ สองเส้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเขาจะมีเส้นขนานลงมานะครับสองเส้นนะครับในสำหรับ ลำตัวของพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่ ลงกล้องดูสักหน่อย นะครับ วงแขนนะครับเพื่อนๆพยายามจดจำวงแขนนะครับวงแขนด้านซ้ายเนี่ยนะครับเขาจะมีลักษณะโค้งสั้นนะครับโค้งสั้นออกมา โค้งสั้นออกมา ต่างจากวงแขนขวานะครับเขาจะตั้งแต่ณไหล่เนี่ยเขาจะยื่นออกไปนะครับ จากไหล่เนี่ยเขาจะยื่นออกไปโค้งลงมาแล้วก็หักศอกนะครับ หักข้อศอกเข้ามาประสานเป็นมือสมาธิเห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในสองช่องของวงแขนเนี่ยนะครับ ช่องของวงแขนซ้ายนะครับช่องนี้นะ เขาจะมีพื้นที่เล็กนะครับจะมีวงขนาดเล็กกว่าขนาด วงแขนขวานะครับ ในช่องขนาดวงแขนซ้ายมีช่อง มีขนาดเล็กกว่าช่องวงแขนขวานะฮะนี่เห็นไหมเอ่ย นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ ต่อไปนะครับ หน้าตักนะครับ หน้าตักเขาจะมีเป็นเส้นนะครับ เส้นขานะครับ เส้นหน้าแข้งเนี่ยนะครับเส้นหน้าแข้งที่ ขัดสมาธิกันเนี่ยนะครับ เขาจะ เป็นเส้นตรง นะครับ และนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับเขาจะ ยกขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้เขาจะยกขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้เขาจะยกขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะ เขาจะยกขึ้นมาหน่อย นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เขาจะยกขึ้นมาหน่อย ต่อไปนะครับฐานคู่ชั้นบนนะครับ คู่ที่หนึ่งนะครับ เส้นนี้คือเส้นฐานรองนะเส้นนี้คือเส้นฐานหลักนะครับฐานรองฐานหลักเนี่ยจะมีขนาดห่างนะครับ จะมีช่องขนาดห่างพอสมควรนะครับ นี่นะครับเพราะจะมีช่องเนี่ยร่องครับ เพราะจะมีช่องเนี่ยร่องขนาดห่างพอสมควร นะครับ ในฐานคู่ที่หนึ่งนะ ในฐานคู่ที่หนึ่งนะ แต่พอเป็นคู่ที่สองเนี่ยนะครับ ความห่างอ่ะไม่ได้ห่างเท่ากับคู่ที่หนึ่งนะครับนี่เห็นไหม ฐานเส้นบนนี้คือฐานรองนะครับฐานล่างคือฐานหลัก นะครับ แต่ช่องไม่ได้ห่างเท่าที่คู่บนนะครับไม่ได้ห่างเท่าคู่ที่หนึ่งนะ ต่อมานะครับ เพื่อนๆดูหัวฐานชั้นที่สองนะครับ เขาจะมีเส้นหนึ่งนะครับที่ ขึ้นไปนะครับ โค้งขึ้นไป เชื่อมกันกับเส้นฐานรองนะครับ จากฐานหลักนะครับ โค้งขึ้นไปเชื่อมกับฐานรองนะครับตรงนี้ นะครับเพื่อนๆเห็นไหม เขาจะเชื่อมกับฐานรองนะครับ ส่วนฐานชั้นสุดท้ายนะครับคู่ที่สาม ฐานคู่ชั้นสุดท้ายเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะ เส้นคู่นะครับขนานกันนะครับหัวท้ายเนี่ยเขาจะปิดเห็นไหม เขาจะปิด เชื่อมกันนะครับปิดเชื่อมกัน ตรงกลางเขาก็จะมีร่องนะครับมีร่อง นะครับ นะครับ ถัดจากฐานชั้นสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นเส้นปิดซุ้มนะครับเพื่อนๆตรงนี้เราเรียกว่าเส้นปิดซุ้มนะครับ เส้นตรงนี้ด้านล่างเรียกว่าเส้นปิดซุ้มขึ้นไปเชื่อมกันกับซุ้มนะครับโค้งขึ้นไป โค้งขึ้นไปเป็นเส้นซุ้มนะครับโค้งขึ้นไปเป็นเส้นซุ้ม จะมีเส้นขนาดเล็กนะครับ จะมีเส้นขนาดเล็ก องค์ไหนนะครับที่เป็นพระที่อยู่ในสภาพที่สวยนะครับคมชัดลึกนะครับสวยเส้นซุ้มเนี่ยเราจะเห็นเส้นเล็กนิดเดียวนะครับ เส้นเขาจะคมเส้นเล็กนิดเดียวนะครับเพื่อนๆ เส้นโค้งนะครับจะเป็นเส้นคมนะครับ นะครับ นี่ก็คือโดยรวมนะครับโดยรวม ในการสังเกตนะครับพิมพ์ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับที่มีพระ นะครับไม่ว่าจะเป็นพระเบญจภาคีหรือว่าพระเกจิคณาจารย์ผมยินดีรับเช่านะครับ เพื่อนๆถ่ายรูปนะครับส่งไลน์มาได้นะครับที่ LINE @MC99999 นะครับหรือฝากติดตามไปที่เพจรับเช่าพระเบญจภาคีบายแม็กช้างเผือกนะครับ ยินดีรับเช่านะครับ